พรวันเสาร์แห่งความมั่งคั่ง และพลังอำนาจ วันเสาร์นี้เป็นวันแห่งพลังอันยิ่งใหญ่ของดาวเสาร์ ผู้เปี่ยมด้วยความอดทน ความมั่นคง และอำนาจบารมี ใครที่ตั้งใจทำมาหากิน ซื่อสัตย์ในหน้าที่ และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค วันนี้คือวันแห่งการได้รับผลแห่งความเพียรพยายาม สิ่งดีๆ ที่คุณทำไว้ในอดีต จะเริ่มผลิตดอกออกผล นำมาซึ่งความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง และโชคลาภอันไหลหลั่งไม่ขาดสาย พลังแห่งวันเสาร์ ดาวเสาร์เป็นสัญลักษณ์ของความหนักแน่นและการเปลี่ยนแปลง จากความทุกข์สู่ความมั่งคั่ง ใครที่เคยเหนื่อย เคยสู้ เคยท้อ วันนี้ถือเป็นวันเปิดประตูแห่งบุญเก่าให้ผล ดึงดูดโชคลาภ เงินทอง และโอกาสดีๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง พรโชคลาภประจำวันเสาร์ ขอให้วันนี้เป็นวันที่เงินทองไหลมาเทมา ขอให้เจอช่องทางทำมาหากินใหม่ๆ ที่มั่งคั่งและมั่นคง ขอให้ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ขอให้ผู้ใหญ่เมตตา เจ้านายสนับสนุน ขอให้ทุกคำพูดและการกระทำมีแต่พลังแห่งเมตตาและความสำเร็จ ขอให้บ้านและที่อยู่เปี่ยมด้วยพลังแห่งความโชคดี และขอให้สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว มีพลังสู้ทุกสิ่ง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. คาถาเรียกทรัพย์ประจำวันเสาร์ Om mahālābhaṃ pasiddhi, เมตตามหานิยม na jālīti, dhanaṃ vahā, sabbalābha pasiddhi me. พุทธังช่วย ธัมมังรักษา สังฆังคุ้มครอง ขอให้ข้าพเจ้ามั่งมีเงินทอง โชคลาภไหลมาไม่ขาดสาย สาธุ สาธุ สาธุ